กำลังใจให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน คุณแม่พรอาภิรดีนะครับ เพิ่นเจอพายุถล่มนะครับ สู้ๆเด้อทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ บ่อยากให้เจอแล้วเนาะแม่ ถ้าเจอมากมันก็เสียหายหลายอย่างแล้วเนาะมันเป็นหมอลำกลางแจ้งไหมนะครับ สู้ๆเด้อนะครับ พายุเข้า9ถึง10 มื้ออื่นนี่เจอแท้หมอลำใจเกินร้อย อยู่กลุ่มภาวะอุดรเบิงฟรีพร้อมไล่สดกลุ่มปิดพร้อมนะมื้อนี้ก็สลัวได้แม่บรรยากาศแบบคือสีฟ้ามันหนาเปียแล้วนะครับ แต่ก็บ่ตกหรอกเบิงบ่ล้นเบิงแล้วตกนะครับ มันกระท่อนกระแท่น ฝนบ่ตกบักกะบกบ่ร้อนบ่ต้องมาเก็บบักกะบกเด้อมื้อแลงแม่ สวัสดีแม่ทองจันทร์แม่หูพี่มนต์แม่ละออตีเนตรเมื่อจำจาแม่จำเรืองศรีนามนะครับ แม่สมพรนะครับด้วยนะครับ แม่นภาพรหนุ่มบุรีรัมย์ ขอให้ปลอดฝนเด้อเพิ่นว่า โบครับ ขายเหมือนเดิมครับ บ่าวนนท์ปักหมุด บ่าวนนท์ปักหมุด ขายบอ บ่าวนนท์สาแก้วมีแอนบอ11มีครับ ซอจะมาถึงวันที่11นะครับ แม่ระบอบพิมพ์โคตรครับ วันนี้มีไลฟ์สดไหมครับ สัญญาณมันขึ้นแค่2 ขีดนึงแม่ เดี๋ยวหาช่องทางในการไลฟ์สดให้ดูนะครับ ขอบคุณไลฟ์สดนะครับบอลนสวัสดีแม่ประกอบนะครับ โอ้ย โอ้ยแม่มือแรงบ่มีหม่องอยู่หม่องนางหม่องนอนแท้โอ้เจ้าภาพเมียหลวง ภาพเมียหลวงบนว่า มีหอดเมียหน่อยเมียหลวงเมียหัวหน้าบอย เยอะแยะพี่น้อง มาเด้อเจ้าภาพศาสตร์เจ้าภาพคือหลายแท้ คืนนี้ AB กรุงเทพมหานคร AB ลังไหลมาตุ่มมาโฮมแท้เพราะเป็นงานของ AB นะครับมือแรงมา ก่อนนางหนามาซาบ่ได้เบิงเพราะว่าสนามโรงเรียนมันแคบมากเลยนะครับ มาก่อนได้เบิงมาซาเลย ขโมย
ให้ดู กี่มันมา หนึ่งสองสามสี่ใบ
เอาเงินมา
โอ้ยสามเดี๋ยว โอ้ โอ้ยพอลืมเริ่มแกงเอาไป พอนี่ ท้องก็ไม่ได้ต้องท้องนะ
เห็นเด็กๆไหมครับ เห็นครับเพิ่นนอนอยู่ใต้ศาลาพุ่นครับ พี่โบ